รู้ไหม แปด อ๋อนี่วิชา คณิตศาสตร์เด้อ
ครับ
คุณครูอะไรครูวิไลพรเด้อ
ครับครับ
ลองทำครูก็ไม่รู้ โทรหาครูเขาในแชทกลุ่ม วิชาอื่นที่ทำได้ใช่ไหมลูก
ได้
แต่วิชานี้ติดต่อไม่ได้หรือครูให้เพิ่มได้ไง
ก็กำลังตามงานอยู่ครับ
มีวิชาเดียวเนาะเรามีการบ้านเราจะทำเดี๋ยวครูจะตามมาตามเก็บอาจจะอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปครูไม่รู้อาทิตย์ไหนแต่จะบอกด้วย
ครับ
อันนี้เราชื่ออะไรนะ
มาลาพงษ์พันธ์ครับ
ณลาพงพันธ์
ครับ
ชื่อเล่นชื่อนนท์เนาะบ้านนนท์เท่าเนาะ
ครับ
อันนี้เราอยู่กันไหน อนามัย
ครับ
นนท์เท่าเนาะศูนย์เล็กๆบ้านเราอยู่ข้างในนี่ทีนี้
อยู่ข้างในครับ
ครูอีกสองคนลูก ชื่ออรดีอ่ะไม่รับสายโทรศัพท์ปั๊บตัดครูเลยอยู่มไหน ชื่อฝ่าย
ก็
ม.4/13อยู่ตรงไหนลูก
ไป น่าจะอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ โอ้
รู้จักไหมพาไปได้ไหม
ไม่นะครับ
ฮะ
ไม่นะครับ
คุณจะไปยังไงล่ะเอาต้องบอกคุณด้วยหาผู้ใหญ่
ไม่โทรหรอกครับ
โทรแล้วพอรับปั๊บสักพักหนึ่งโทรส่งใหม่ตัดทิ้งเลยแล้วก็ปิดโทรศัพท์เลย คุณทำไงดีเอาลองหาอีกคนหนึ่งใช้ชนะอะไรเนี่ย ชื่ออะไรนะ
ชนะดีวนนะครับ
ชัยชาติอุ่นม 3/11
อ๋อ อ๋อพี่ผมเองอยู่บ้านเดียวกันครับ
ฮะ
อยู่บ้านเดียวกันครับ
เอาเราคนละนามสกุลไม่ใช่เนี่ย
ครับแต่ว่าคนละพ่อคนละแม่ครับ ยายคือมีลูกสี่คนนะครับ
อ๋อเอาฝากเลยเนาะ
ครับ
ที่นี่เดี๋ยวนะ ลอง อันนี้ได้สองคนเนาะไอ้คนนี้ไปไหนคุณจะไปไหนเนี่ยเนาะอรดีธัญนนท์4 พัน36/2อยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลยครับมันต้องเข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในเนี่ย
ครับ
ชัวร์ไหมน่ะ บ้านผู้ใหญ่อยู่ไหนกูจะไปเดินตามไป
ผู้ใหญ่นะครับไปข้างนี้ครับขอทางวัด
อยู่ไกลไหม อยู่ข้างวัด
ทางวัดตรงไปเลยครับแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไปทางวัดก็เลี้ยวซ้าย ใช่ไหมตอนนี้อยู่หน้าวัดแถวตรงนี้ถนนครับไปเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไปนี่เลี้ยวเข้าวัดไปแล้วก็เลี้ยวมันจะมีทางไปเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาก่อน
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือครับ
เลี้ยวซ้าย อันนี้เขาพาวัดเข้าไปเลยเนาะ
ครับ
วัดแล้วก็เลี้ยวขวา ออกจากวัดใช่ไหม
เข้ามาก็ได้ครับตามผมเข้าไปครับ
เออโอเคโอเคครับตามเด็กไปดูครับอีกคนหนึ่งครับติดต่อไม่ได้ครับสวัสดีครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินทางไป ซ้ายมือ ดอนเท้านะครับ วัดดอนเท้านะครับ เราก็จะตามไปบ้านผู้ใหญ่ไปถามผู้ใหญ่ครับตอนนี้หลงทาง บ้านนักเรียนนักเรียนไม่รับสาย 4/13แล้วก็ตัดทิ้งครับผมก็งงกันนักเรียนอีแต่ cancel my phone <laughs> นี่ครับวัดดอนเท้าCFO วัดนี้โอ้วัดใหญ่ครับไม่เคยมาทักทีครับ เป็นวัดที่ มีสระน้ำครับสวยงาม เราจะไปถามผู้ใหญ่นะครับว่า บ้านนักเรียนอยู่ตรงไหน เรามาทั้งทีก็ไปให้ครบให้ทั่วจริงครับ ครับออกเลี้ยวขวาโอ้วัดใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ผ่านวัดนะครับ เดินทางไกลเอานักเรียนอยู่ไหนล่ะ โอเค โอเคครับนี่ก็พาวัดครับ โอ้ เพิ่งเคยมาวัดดอนท้าวครับ เขานะครับโอ้โหนี่สวยมาก
ครับ